ร้องเนียนเลยครับ
Man down.
อะไร
Man down.
Double kill.
เนี่ยอยากเล่นเก็บทำอะไรบอกมึงอะ
นี่ไงบอกแหละสัตว์บอก
ไอสัตว์โปเว้ยเอ้ย ไอสัตว์มึง S11 เลยตอนเนี้ยมึง
ล้อ
S9 อะไร S11 ตอนนี้มึงเปิดโปรอยู่เนี่ย
ไม่ กูไม่ได้เปิดโปรดิ กูแค่กดอะไรวะ delete
โอ้สัตว์เอ้ย
กูแค่กด delete ได้แต่
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันนำกูอยู่นะเห็นใจกูแต่เดียวสังคมแบบนี้นี่แย่เนี่ยอะ
แสงอีก
ทำอะไรล่างวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ปาหมด อุ้ยเฮียโดนไอ้สัตว์เอ้ย คิดว่าแม่งไปข้างหลัง กูจะไม่อารมณ์ดีวะ กลัวลงแล้วกูตาย
Down.
อุ้ย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
อุ้ยโยกโยก มึงอย่าปาแฟนกูติดได้วะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ช่วงนี้ไม่ติด นี่บอกแล้วไม่ติด เอ้ยมึงว่ากูจะตายบอกพูดเลยเหรอ
เวนเอ้ย
ตาย
เล็งรอกูเลยนะ
รู้ด้วยรู้ด้วยรู้ด้วย
เล็งรอกูเลย
แหม เอาไม่เป็นไรจบ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เนาะ replay ก็ได้เนาะ
โอ้รีเพย์เลยไอ้สัตว์
กูจะ replay ไงเอ๊ะมึงส่งแบนกูอะ เอาเปล่า ถ้ารีก็โดนกันสองตัว งงงกูอยู่ล่างไอ้ควาย
ร่างควยอะไรกูดูลูกกระสุนก็ออก
อุ้ยอุ้ยแตกเลยกู
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ลืมเอา M4 มาเท่านั้นแหละ ถ้าเอา M4 มามึงจบแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
อุ้ยรู้ด้วยไง
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไม่คิดว่ากูจะแอบทำมุมบ้างเลยอะ
นี่ทำเว้ยไอ้สัตว์
จะลองกูรถดี อุ้ย เอาเหี้ยหลุด
เออไอสัตว์เอ้ย
หลุดไอ้เหี้ยกดพูดมาก
ขนาดโปรมึงยังไม่สู้กูอ่ะจริงๆไอสัตว์
กดชิปมากไอ้เหี้ย
ขนาดโปรมึงยังไม่สู้กูอ่ะ
กดซิปไง
โวยไอ้อา
เฮ้ยโหยดีมันก็ไปนี่หว่า
กะ
เหี้ยบิวก็ไม่มาเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ไปไหน
ข้าวไอสัตว์
เฮ้ยมึงจำไว้แค่นี้นะเว้ยแล้วกูมีอะไรกูจะไม่แบ่งมึง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูมาใหม่ เกมไหมล่ะ รอกูอยู่นี่แล้วกัน มา
กูรอยันพี่ปั๊มมา
เออ เดี๋ยว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ